2-3 คิวเนาะสำหรับผู้ท้าชิงของเรา
จะหมดเวลาพอดีแต่ว่าใครนะคะที่ไม่ได้ลงชื่อหรือว่าลงชื่อไม่ทันภายใน4
เรียกได้ว่า
ทุ่มเรายังมีคอร์ทหน้าสนามที่ 3 ต่อนะคะที่สนามดวงจันทร์นั่นเองที่เกษตรนวมินทร์ค่ะ
นะคะสำหรับท่านใดเลยที่แบบวันนี้ยังไม่พร้อมนะคะโอกาสหน้าวันจันทร์นะคะที่ 20 สามารถเลยนะคะมาร่วมกันได้นะคะสนุกกันต่อได้เลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่านะคะสัมผัสกับลูกแบด Nanofly ของเราได้ตลอดเลย
อันนี้ทำเป็นเล่นไปนะมันมีจริงๆนะคุณคนที่ตามมาทำลายสถิติเนี่ย
มีแล้วเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณนะคะต้องเป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่เข้ามาสัมผัสแล้วก็ทำความรู้จักเป็นแฟนพันธุ์แท้กันกับลูกแบด Nanofly ของเรานั่นเองค่ะ
และสำหรับตอนนี้ค่ะคุณท่านใดที่แบบว่าได้ลองทดลองเล่นในส่วนของลูกแบด Nanofly เราแล้วติดใจ อยากจะได้ราคาพิเศษทำยังไง
เรา มีโปรโมชั่นพิเศษ
เออใช่
โอ้ยพิเศษเฉพาะในงานนี้ด้วย
โอ้
ใช่ค่ะ
ไงเหรอซาร่า
โหเยี่ยมมากมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยจอส
มันจอส จริงหรือเปล่า
ใช่ซื้อแถมหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียง
190 บาท
190 บาท
โอ้จริงหรือเปล่าซาร่า
ใช่แล้วค่ะซาร่ารับประกันเลยนะคะ
โอ้โหอะไรมันจะคุ้มขนาดนั้นเนี่ย
เรียกได้ว่าต้องชวนคุณพี่บอกคุณน้องชวนคุณป้ารวมไปถึงคนข้างบ้านให้มาซื้อลูกแบด Nanofly ของเราค่ะ1แถม1 แน่นอน
เดี๋ยวขอประโยคเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งไม่รู้จะเหมือนเดิมไหม
ไม่ได้แล้วล่ะสิ
บอกอะไรคุณป้าแล้วก็ได้ยินอะไรข้างบ้านนะ
เรียกคุณพี่บอกคุณน้องชวนคุณป้ารวมไปถึงคนข้างบ้านนะคะให้เข้ามาสัมผัสกันกับลูกแบด Nanofly ของเรานั่นเอง
ชอบมากค่ะทีนี้ให้รางวัล MC อันดับหนึ่งไปเลย
ขอแซวนิดหนึ่งนั้นมันสุดยอดจริง ก็เฮฮากันไป
ยังสนุกสนานกันแบบนี้ก็เดินเข้ามาที่นี่ได้เลยดีกว่านะคะกับคอร์ทแบดครั้งที่ 7 ของเราแล้วก็มาร่วมสนุกกันกับลูกแบด
ซ้ายกับข้างขวา
นะคะขอบคุณมากนะคะ 5 1 2 3